สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีคุณโกดอัลมอนด์ด้วยนะครับ
Yeah.
ก็อันนี้คือเพลงนี้เราไม่ค่อยได้ร้องนะที่นี่ที่ไทยปกติเราไปร้องที่แฟนมีตถูกปะ
ใช่ และไม่เคยต้องการให้ใครแทนที่เธอ
ครับอ่ะเรามาฟังเพลงกันอีกเพลงหนึ่งดีกว่าโอเคนะ
อ่าฮะ
ยัง
ยัง ไม่แล้วจริงๆเมื่อกี้เราต้องถามปะว่าว่าพร้อมไหมใช่ไหมโอเคอ่ะพร้อมพร้อม
ฮะ พร้อมยัง
อ่ะพร้อม
ทุกคนพร้อมแล้วงั้นไปฟังกันเลยครับ เอาเรื่องนะ
เหนื่อยอยู่เด้อ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
อ่าใครใครสนุกเสียงไม้กับเอิร์ธและมิกกันแล้ว
เออ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ ขับัยืนโยกไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ
บ
แล้วก็เป็นเสียงเอิร์ธกับมิกจ้ะโอ้โห นี่เอิร์ธกับมิกที่พูดได้คำเดียวเลยคือสองคนนี้หล่อแบบสุดๆหล่อแบบตะโกนหล่อแบบไร้ขีดจำกัดหล่อแบบ non unlimited ฮะโอ้โห
เกินไป
ทำไมสองคนถึงแบบว่าดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพตัวเองได้ดีได้แบบว่าออร่าขนาดนี้มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วก็เราเราสองคนทำงานกันเยอะมากแทบจะทุกวันเลยนะฮะแล้วก็บวกกับเรามีเวลาน้อยค่อนข้างจะนอนมากนอนมากจริง
อ่า
เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่
เข้าใจได้
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออทำยังไงดีให้มันรู้สึกว่าร่างกายมันฟิตแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
เออ อ๋อ
เราเลยเลือกที่จะแบบว่าดื่มนมหรือว่าทานอาหารที่เรียบง่าย
ครับ
ง่ายในการทำ
อ่า
ง่ายในการกิน
ครับ
อย่างนมแอลมอนด์โกดักเนี่ย
อ่าฮะ
ตอบโจทย์มาก
ครับ
อืม
ไปบอกวิธีแบบตอนเช้าๆเนี่ยมีแค่นมกล่องหนึ่งแล้วก็กราโนล่าหน่อยก็โอเคเลย
ตอนเช้าใช่ ขนมปังนิดหน่อย
อ่า
อยู่ท้องและที่สำคัญนอกจากอยู่ท้องเนี่ยยังได้ประโยชน์ครบถ้วนอีกครับ
ครับ อ่าแล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
ได้ไหมฮะสำหรับตัวคอเลสเตอรอลด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วมิกล่ะครับมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง
ครับ จริงๆก็เหมือนพี่เอิร์ธแหละคือเราเนี่ยเป็นคนที่ มีเวลาน้อย
อืม
จริงๆการที่แบบเราดูแลเรื่องการนอนการออกกำลังกายแล้วเนี่ยอีกอย่างนึงที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากก็คือการกิน ซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่อย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าเราทำงานกันเยอะขนาดนี้เราเวลาการกินของเราน้อยมากการที่เราจะกินง่ายแล้วให้มันอิ่มท้องเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าการกินนมมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะคือแบบเราเลือกนมที่เป็น
อืม ครับ อ่า
plant based แบบเราสรรหากันมานานมากว่าแบบเฮ้ยอันไหนที่มันเข้าจนปีที่แล้วนะ
อ่า ครับ
เราได้เจอกับนมกูลิโกะอัลมอนด์โคกะซึ่ง
อ่า
เพื่อนรักทั้งสองคนของผมเนี่ยเคยได้มาที่นี่แห่งที่แห่งนี้แล้วครั้งหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเราเนี่ยได้มาแล้วผมเลยลองไปซื้อตามกินดู
เออ ครับเป็นยังไง
ว้าว
อ่า
คือรสชาติของเขาเนี่ยอร่อยว้าวจริงๆซึ่ง
ครับ
สมกับที่เป็นนมของกูลิโกะ
อืม
เอารู้เลยแล้วว่ากูลิโกะเนี่ยคือเขาเนี่ยทำอาหารที่แบบทำขนมทำอะไรอร่อยมากซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาได้แบบมีโนหนึ่งเลย
ครับ ใช่ number one in Japan
number one number one in Japan คือแบบแล้วเคยได้ลองคือมันอร่อยว้าวจริงๆสมกับคำล่ำลือของเขา
อืม ครับ เนี่ยแล้วพอได้ลองแล้วติดใจไหม
ติดใจแบบสุดๆแล้วก็ไอ้ไอ้ผมผมอัน sweet อะผมชอบมัน sweet
ต้องต้องบอกว่าไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่เพราะว่า
อ่า
คุณรู้ว่าเขามีแบบนมอัลมอนด์แบบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
คอเลสเตอรอลซึ่ง
อ่า
เฮ้ยคุณดีไม่ไหวแล้ว
เออคือหนึ่งกล่องนี่คือดื่มไปแล้วได้ประโยชน์เต็มๆอ่า
ใช่แล้วก็คือได้ทั้งคุณประโยชน์ทั้งความอร่อยผมว่าถ้าเกิดใครเนี่ยถ้าเกิดสนใจที่อยากจะดื่มนมอัลมอนด์เนี่ยว่ากุลิโกะอัลมอนด์โคกะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทุกคนน่าจะลองครับ
ครับ อือฮึ นี่ โอ้โหตอบแบบมงลงเลยนะฮะ
แน่นอนแน่นอนผมมงลงแล้ว
ว้าว
เอาเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยก็คือคือสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆใช่ไหมแล้วเขาช่วยบำรุงผิวพรรณมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยและที่ขาดได้ไฟเบอร์สูง
ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า
หาได้ชอบเลย
สำคัญสุดๆนะ
ครับ วิตามินอีร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วย
อ่า
มีแต่พูด
อืมเออใช่
เออ
นั่นแหละอ่ะ
ยังไงเออว่าไง
ก็เลยจะพูดก็เลยจะพูด
เออเออว่าไง
ครับอย่างทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย
เฮ้ย
วิตามินอีนี่มันช่วยในเรื่องอะไร
อ่า
วิตามินอีเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าช่วยในเรื่องของอ่าการต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างที่บอกเลย
อ่าใช่
ทำให้ริ้วรอยเนี่ยเราลดลงแล้วก็ไม่แก่ง่ายด้วย
เนี่ย
อย่างผมทุกวันนี้ทั้งเรียนเอออ่ะเรียน ทั้งอ่ะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่าไปเรียน
ทั้งทำงาน
อืม
ทั้งแบบว่าละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อ่ะเรียนก็เรียนนั่นแหละ
อ่า
นะครับผมแล้วก็โอ้โหบวกกับอาการนอนดึกมันคือนอนดึกทุกวันอยู่แล้วเรายิ่งเติมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเติมเข้าไปให้สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
ครับ อืม
วิตามินอีคือสิ่งสำคัญ
ครับ
และอีกสำคัญหนึ่งคือไฟเบอร์
อืม
ไฟเบอร์ทุกคนก็จะงงอีกว่าเฮ้ยมัน มันช่วยในเรื่องอะไร
อ่า
ช่วยในเรื่องการขับถ่าย
อืม
เอ่อก็
เออ
ปรับสมดุล
ครับ
ลำไส้
โอ้โห
นะครับผมทำให้ขับถ่ายคล่องหรือว่าเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยโอเครู้เรื่อง
อ่าฮะ โอ้ขอโทษนะนี่คือช่วงพบหมอเอิร์ธกับอัลมอนด์โกไก่หรือเปล่าฮะเนี่ยเหมือนเราพบหมอยังไงเลยนะฮะเพราะความแบบมันมีประโยชน์ไง
จริงๆเพราะว่าสมัยนี้เราทำงานกันเยอะเป็นแบบ
ใช่ไหม
hard work มาก
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยให้เต็มที่ไปเลย
ครับ อืม
ชอบคำว่าเกิดในชีวิตเราทำให้เต็มที่มาก
เออลองให้เต็มที่
เอามาลองให้
ใช่
หาตัวช่วย
เต็มที่
ลองของดี
ดีๆ ครับ
แล้วก็ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วย
ถูกต้องและอย่างระหว่างวันน่ะสมมติบางทีเราทำงานเยอะใช่ไหมอาจจะไม่ได้ทานอะไรที่เป็นมื้อหลักระหว่างวันหรือแม้แต่ก่อนนอนหิวๆว่าแต่ละคนที่ทำไงอ่ะ
ครับ โอ้ยก็ ต้องดื่มนมกูลิโกะอัลมอนด์โคกะอยู่แล้วสิ
เออ ชอบมากการตอบไปกับปิ้งปิ้งปิ้งไปเออ
เฮ้ย คือแบบว่าคือเขาเนี่ยมีแคลอรี่แค่หกสิบแคลอรี่ซึ่งมันแบบเออพออย่างเราเนี้ยเราก็ต้องดูแลรูปร่างด้วยเพราะด้วยหน้าที่การงานหลายๆอย่างแล้วก็หรือหลายๆคนที่แบบอยากที่จะดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างการที่มันดึกมันทำให้เรากังวลใช่ป่ะว่า
อ่า ครับครับ ครับ
เฮ้ยมันมันแบบมันจะเยอะไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการดื่มนมอ่ะ
อ่า
เปอร์เซ็นต์เออเปอร์เซ็นต์ว่ะให้พลังงานแค่หกสิบกิโลแคลอรี่ซึ่งมันแบบโอเคแล้วมันไม่ไม่กินแล้วทำให้เราอ้วนด้วยแล้วก็อิ่มท้องด้วยทำให้เราหลับสบายด้วย
ครับ ครับ อืม ครับจะเติมระหว่างกลางคืนก็ได้หรือระหว่างวันครับพกติดตัวไว้หรือแช่ตู้เย็นเย็นๆกลับมาเหนื่อยๆดื่มสักนิดหนึ่งใช่ไหมเติม่พลังเลยนะฮะอันนี้คือคุณประโยชน์จริงๆนะแล้วก็ทานง่ายดื่มได้ทุกวันด้วยนะเมื่อกี้มิกซ์บอกไปแล้วว่าชอบรสชาติไหนนะ
อืม ใช ใช่ครับ unsweet
unsweetened คือไม่ใส่น้ำตาลนะฮะและถ้ามิกซ์อ่ะถ้าเอิร์ธหลังชอบอะไร
ใช่
จริงๆอ่ะเลือกยากมากเลือกไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่ารักหมดเลย
ครับ
เอ้ย
นี่นะ
นะครับก็ผมรู้สึกว่าสมมติวันนี้เราเป็นอีกรสชาติหนึ่งพรุ่งนี้ลองเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ครับ อ่า
ทำให้รู้สึกว่าการกินของเรามัน enjoy กันมากขึ้น
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยเป็นแบบครบจบในขวดเดียวเป็น all in one เลยจ้ะ
นี
เออ่
โอ้โห
ใช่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 
ใช่ไหมดื่มดื่มได้เรื่อยๆเลยแล้วก็รสชาติแต่ละรสชาติมันก็จะแตกต่างกันออกไปตามความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะให้สองคนมา challenge กันนิดหนึ่งอ่าปกติเคยทำอาหารไหมหรือทำขนมเครื่องดื่มไหม
โอ้ ทำบ่อยครับ
ขิงหน่อยขิงหน่อย
แต่มิกจะทำบ่อยกว่า
ยังไงมี
เออ
ไม่อยากพูดแต่ผมรู้สึกว่าผม professional
นี่ professional
แต่พูดแล้วนะ แต่พูดแล้วนะ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นเพราะว่าเขารู้ว่าทำได้บ้าง
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้จะบิดอันนี้ก็น้อย
อ่าครับ
ใช่
ทำทำพอทำได้
ทำบ้างครับเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารด้วยอะไรเงี้ย
ครับและเอิร์ธล่ะครับ
ทำบ้างเหมือนนี้เลยครับแต่อย่างที่บอกคือทำบ่อยกว่าซึ่งผมควรจะทำทีก็คือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดี
อืม
เฮ้ย
เออ
อ่า
แล้ววันนี้เรามีใช้กันใช่ไหม
อ่า
เออ
เราเลือกวัตถุดิบที่ดีเหมือนกัน
นั่นก็นั่นก็คือ
นมกุลิโกะแอลมอนด์
ถูกจ้ะ
โคกะ
เออหมายถึงมันจะไม่แก่งมันต้องแบบทำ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 วัตถุดิบคือ
นมกุลิโกะแอลมอนด์โคกะ
เออเอาปรบมือดังๆโอ้โห
เออ
สุดยอดจ